อ๊ะอาย สกุณาพร โพสต์ทั้งน้ำตากับอีโมจิที่เกือบจะร้องไห้แล้ว คือน้ำตาคลอเบ้าพี่น้องคะ พร้อมกับคำพูดนี้ที่เชื่อว่าเด็กคนนี้คือพิมพ์หรือพูดออกมาจากใจโดยแท้จริง พี่น้อง ล่าสุดนี้นะคะ หว่างประมาณช่วงสายๆ อ๊ะอาย สกุณาพรได้อัพเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองค่ะพี่น้อง เอาลงพร้อมกับแคปชั่นที่ใครได้อ่านต่างรู้สึกว่าเด็กคนนี้สู้มาก เด็กคนนี้เป็นเด็กที่โอ้โห ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่เคยที่จะทำอะไรที่แบบมันแบบไม่โอเคอะพี่น้องเนาะ เพราะว่าล่าสุดนี้เนาะ อ๊ะอาย สกุณาพรอัพรูปตัวเองลงพร้อมกับโพสต์แคปชั่นเด็ดแคปชั่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะขอให้พี่น้องเนาะได้ดูรูปนี้ก่อน นี่เลยค่ะพี่น้องคะ คุ้นๆ กันไหมสำหรับรูปนี้ของอ๊ะอาย สกุณาพร นี่ค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับนะคะ คงจะเห็นกันแล้วนั่นเองเนาะ พร้อมกับแคปชั่นที่โอ้โห พอเราได้ฟังก็ต่างภูมิใจในตัวน้อง เพราะว่าน้องพี่น้องคะ บอกว่าแคปชั่นเนาะ บอกว่าภูมิใจในตัวเอง พี่น้อง เป็นเพียงแค่คำสั้นๆ ประโยคสั้นๆ แต่มันสื่อได้หลายความหมายมาก มันตีออกไปอย่างเยอะมากมายเลยอะ แบบภูมิใจในตัวเองมาก พร้อมกับอีโมจิที่น้ำตาคลอเบ้ากับรูปหัวใจ พี่น้อง กว่าเด็กคนนี้จะมีวันนี้ ขนาดเราเป็น FC อะ เรายังภูมิใจในตัวน้องเลย กว่าจะเป็นอ๊ะอาย สกุณาพร จนแบบที่มีคนรู้จักทั่วโลกอะ ยังขนาดนี้แล้วเนาะ แล้วถ้าตัวน้องอะจะเป็นขนาดไหน จากเด็กที่แบบว่าอยู่นำป่ามัน เด็กน้อยที่แบบว่าผิวดำๆ คล้ำๆ เด็กน้อยที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เด็กน้อยที่แบบว่า ยังไงล่ะ อยู่แต่ในไฮ่ในสวน โอกาสน้อย สิได้ไปเที่ยวห้าง นั่นแหละ ซอยปู่กับย่าในการแบก ในการผสมปูนเนาะ ที่เราเห็นไปในรูปเนาะ ซอยปู่ย่าผสมปูน แบกปูนไปจั่งซั้นจั่งซี้ คือจั่งย่าลำดวนเว้าไปก่อนต้นๆ คลิปพี่น้องคะ ต้นคลิปหว่างหลายหลายหลายวันแล้วล่ะ ย่าลำดวนเนาะ ได้พูดว่าอีหล่าอาย สกุณาพรนี่ ไปไสก็ไปนำ พาไปนอนนั่นก็ไปนอนนำ ลากผ้าลากนมไปนอนนำใต้ฮ่ม ใต้ฮ่มต้นไม้นะคะพี่น้องคะ เนี่ย และจนทุกวันนี้คือแบบเป็นหญิงสาวที่เธอมีครบ มีครบในที่นี้คือว่า มีครบทั้งด้านความสุข ด้านเงินทองอะ ด้านเงินทอง ด้านสิ่งของ คือมีครบสำหรับเด็กคนนี้ เปลี่ยนจากแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือ แบบมันพลิกไปอย่างรวดเร็วมากสำหรับเด็กคนนี้ นี่แหละพี่น้องคะ ที่เขาว่าคนจะปังจะดังอยู่ที่ไหนก็แบบว่ามันก็ดังก็ปังอะ คนแบบมีแต่คนรักคนเมตตา แล้วตัวน้องก็สื่อเราได้เห็นกันเนาะว่าโอเคนะ เด็กคนนี้คือแบบเราติดตามมาแล้ว เราไม่ผิดหวัง เราติดตามมาแล้ว น้องเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กที่ไปมาลาไหว้ เนี่ย เหมือนที่เราทุกคนที่เป็น FC ได้รู้กันว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นอย่างไรนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ มาดูคอมเมนต์บ้างว่าแฟนคลับว่าอย่างไรในเรื่องราวนี้ เพราะว่าคอมเมนต์คือเยอะจริงๆ แล้วแฟนคลับแต่ละคนคือพูดได้เลยว่าแฟนคลับอ๊ะอาย สกุณาพร หรือแฟนคลับเสียงวิหคพูดข้อความหรือว่าพูดอะไรออกมาจากใจอะ รู้สึกว่าเพิ่นเว้าคำใช้คำเว้าที่ดีอะ ดีแล้วก็ใช้คำพูดที่พอเราได้อ่านแล้วก็รู้สึกใจฟูไปด้วย อิ่มใจไปด้วยแบบ เออ เราเห็นแล้วนะ เราก็รู้สึกว่า เออ ไม่ผิดหวังเลยที่ทาง FC เพิ่นแบบคอยซัพพอร์ตอีหล่าปานนี้นั่นเอง แบบ โอ้ย พี่น้อง บ่อึดคำสิเว้า แต่เว้าบ่ออก มันตื้นตันใจแทนเด็กน้อยผู้นี้ที่กว่าจะมีมื้อนี้ มันต้องขอบคุณบอสนกแหละที่ได้รับน้องมาเป็นลูกบุญธรรมอีกในประเด็นหลักๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้อ่ะมาเปิดคอมเมนต์ดีกว่าสำหรับแฟนคลับว่าอย่างไรบ้าง ในคอมเมนต์นี้เนี่ย บางคนบอกว่า โอ้โห เก่งมาก อาย สกุณาพร น่าภูมิใจที่สุดจากคนเก่ง เนี่ย แฟนคลับอันนี้ค่ะบอกว่า หนูทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุดค่ะลูก ทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย อยากให้หนูนั้นรักษามาตรฐานตัวเองไว้นะคะลูก เชื่อฟังพ่อจ๋ายานุ ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ ขอให้หนูนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เออ เก่งค่ะลูกสาว เก่งมากจ้า เรานั้นต้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะลูก ไปมองให้ไกลไปให้ถึง นักร้องที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เปรียบได้เหมือน เปรียบได้ ได้เปรียบคนอื่น โอ้โห จากแบบว่านักร้องที่มีเวลามาออกกำลังกาย คือได้เปรียบจากท่านอื่นมากๆ เลยนะ เนี่ย เก่งมากค่ะลูก เป็นเด็กดีให้พ่อจ๋ายานุนะคะ ทุกคนรักหนูและครอบครัวเสียงวิหค มาคือแท้ ก็คือทางแม่ดอกเหมยเนาะพี่น้องค่ะ ออกมาคอมเมนต์ มาคือแท้ลา เพิ่นว่าน่ารักมากเลยค่ะ ทำหน้าที่ที่รับมอบหมายได้ดีที่สุดมากค่ะลูก ทั้งการเรียน การเล่น และเป็นศิลปินที่มีอนาคตที่สดใส รออยู่ในวันข้างหน้าอย่างมีจุดมุ่งหมาย ถ้าเราไม่ท้อ ความสำเร็จนั้นจะเป็นของเรา โอ้โห แฟนคลับคือพูดได้ดีมาก ถ้าเราไม่ท้อ ถ้าเราสู้ ถ้าเราพร้อมที่จะแข่งขัน ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล จริงๆ เนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราคือฮึดใจสู้แล้วว่า โอเค ถ้าหนูสู้ถึงฝันนั้นก็คือมันคงจะเป็นฝันนั้นจริงๆ มันคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นฝันอื่นแน่นอน เออ พี่น้อง เนี่ย เก่งรอบด้านมาก อ๊ะอาย สกุณาพร เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะจริงๆ สำหรับแต่ละคอมเมนต์ แต่ละช่วง แต่ละตอนที่แฟนคลับเนาะ ได้ออกมาให้กำลังใจอีหล่า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เยอะแยะมากมายเนี่ย เมื่อวานก็ออกมาว่าเต้า สงสัยอยากเลี้ยงแมวพี่น้องคะ เนี่ย ก็คือน่ารักเหมือนกัน โอ้โห อัพคลิปแล้วได้เห็นกันเยอะแยะมากมาย แต่ละคลิปเนี่ย ไปฟังกันพี่น้องคะ ใครที่คิดถึงอีหล่าเนาะเนี่ย แล้วแฟนคลับแฟนเพลงคือมีเยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วคนให้กำลังใจคือเยอะมากๆ เมื่อวานก่อนก็ไปเล่นกีฬา พี่น้องเนี่ย ไปเตะบอล มีตู่ก็ไปคอยให้กำลังใจอยู่ข้างเวที ไอ้ข้างสนามบอลนั่นแหละ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยของอาอายสกุณาพร คือแบบ จักสิหาคำเว้ามาแต่ไสพี่น้องคะ มันหลายคัก ลางเทื่อก็ลืมคำเว้าเจ้าของได้ว่าเว้าอิหยังไปว่าในการที่ว่ามาติดตามอีหล่าแบบเว้าไปช่วงนี้แล้วก็ลืมแน่ล่ะพี่น้องเนี่ย แล้วแฟนคลับช่วงนี้อายสกุณาพรคือแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างมาก ตั้งแต่ไปเบิ่งในกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะพี่น้องคะ แฟนคลับอีหล่าเพิ่มขึ้นแบบเป็นเท่าตัว ตั้งแต่มีการที่ชาวต่างชาติเนาะมารีแอคชั่นเพลง หรือว่าเพลงที่ปล่อยไปติดอันดับใน 1 ถึง 10 นะ แล้วคือน้องนะได้แฟนคลับจากฐานทั่วทุกประเทศน่ะ ประเทศไทยเนี่ย ทั่วทุกคนเลยที่ได้มาเจอได้มาเห็นอีหล่า แล้วแฟนคลับทุกคนก็น่ารักเป็นกันเองเกือบทุกคนพี่น้องคะ ไผได้อัดคลิปคือจั่งสาวพลอยพี่น้องคะ ได้อัดคลิปน้องเว้าถึงเรื่องราวน้อง แฟนคลับก็พร้อมให้กำลังใจว่า เอ้ย ขอบคุณนะคะ สาวคำพลอยที่ได้มาอ่าน ที่ได้มาแบบว่าพูดเรื่องราวของน้องให้เราได้ฟังกันนะคะ พี่น้องนี่แหละ ยังไงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยคนนี้ หนูคิดถูกแล้วค่ะลูกนะคะ ทุกๆ อย่างนั่นแหละก็คือขอให้ให้กำลังใจตัวเองนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเอง ให้ตัวเองคิดว่าควรภูมิใจในตัวเรามากๆ เลยที่เรากว่าจะมีวันนี้ แล้วก็ผลักดันตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเอง แล้วก็ฤดูกาลปีที่ 5 นี้ขอให้แบบว่าทำผลงานการรำการร้องการแสดงออกมาให้ดีๆ นะคะ แล้วก็ขอให้ราบรื่นโดยทั่วกันเลยนั่นค่ะ พี่น้อง สำหรับวันนี้เขาก็มีข่าวเรื่องราวเพียงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ